สวัสดีครับกลับมาอยู่กับ putter zaa แนะนำ rubik เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ไม่ใช่ episode 5นะครับ แต่ episode 5ผมก็จะสอนวันนี้เลยเหมือนกัน เราเริ่มกันเลย พร้อมกับมีข่าวบอกนะครับ ผมแก้เจ้าเมกามิงนี้ได้แล้วครับ แล้วก็เจ้าคิวโบมิงนี่นะครับ ผมไม่รู้ชื่อ หรือก็ว่า Ivy Cube นะครับ มันเรียกว่าคิวโบมิง ผมก็ใกล้จะมีแผนที่ว่าจะไปแก้คิวบอย2คูณ2คูณ3ต่อ มาเริ่มกันเลยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นของโมแฟนเจนะครับ Ivy Cube ส่วนนี้ก็เป็นของเปียรามิงส์ชิยิคิวบนะครับ ส่วนนี้2คูณ2ก็เป็นของโมยูนะครับ เจ้าสกิลนี้ก็เป็นของชิยิเหมือนกัน ก็มีเจ้า5คูณ5นี้แต่ยังไม่รู้นะว่ามันคือตราของใคร นี่ก็คือเจ้าฟอบบี้ rubik คิวนะครับที่ผมจะสอนวันนี้ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ตราของมันเหมือนกัน เก็บเอาไว้ตรงนี้ก่อน3คูณ3อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยดูทีหลัง4คูณ4นี้ก็ไม่มีตรานะครับ แล้วก็เมกามิงนี้เป็นของที